สวัสดีครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับช่องเกิ้มโปรแกรมมิ่งซีคัวนะครับ ก็เป็นคลิปที่สอนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมกับ Database นะครับผม ก็คลิปที่แล้วนะครับ สอน Set up ตัว เอส คิว แอล Server สอน Restore Database ตัว Adventure Work สองพันสิบเจ็ด ไปแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนเรื่องการ select ข้อมูลครับผม select ข้อมูล ก่อนจะ select ข้อมูลนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่า Database เนี้ย Adventure Works สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ผมไม่เคยแตะมันมาก่อนเลย ไม่เคยรู้จักมันมาก่อนเลย ผมก็มาศึกษาพร้อมกับคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมี table อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองดูไปพร้อมกันแล้วกัน ผมศึกษามาคร่าวๆแล้วแหละ โอเค ก็พอล็อกอินเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ อันนี้ใช่ไหม เราก็บวก Database ลงมา แล้วก็บวก Table ครับ เราจะพบกับพับกบนะครับ Table มากมายนะครับ มีแบ่ง มีจัดกลุ่มนะครับ เป็น Human Resource Person Production Sale นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจัดกลุ่มเอาไว้ทำไมนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่ table หนึ่งที่ผมสนใจแล้วก็คิดว่าน่าจะเอามาสอนก่อนเลยละกันนะแล้วเราจะเริ่มต้นยังไงสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่อง Database เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยกด New Query ปึ้งขึ้นมานะครับ แล้วก็จะงงว่าฉันต้องเขียนอะไรเป็น เออ กรอบขาวๆ อย่างใหญ่ แล้วฉันต้องเขียนอะไรดี มีคำแนะนำให้ครับ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้นะครับ ไอ้พวกนี้คือ list ของ table ที่เรามีอยู่ใช่ไหม เราอยากจะดู อยากจะดูข้อมูลของ table นี้ production dot product product เนี่ย สันนิษฐานได้ว่าเป็นข้อมูลสินค้านะครับ อ่า เป็นข้อมูลสินค้า แสดงว่า database ก้อนนี้น่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการขายสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เดา ผมจะมา select ข้อมูลอันนี้ดู แล้วเราจะพิมพ์ยังไงล่ะ จะ select ยังไงล่ะ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย ไม่เป็นไรครับ คลิกขวาครับ คลิกขวาครับ แล้วก็อันที่สามครับ select top หนึ่งพัน rows นะครับ กดเลยปึ้ง อ่า อันนี้คือ query select แรกของเราครับ ไม่ต้องพิมพ์เองเห็นไหม ง่ายไหม ข้างบนคือโค้ดของเรา เรียกว่า เอส คิว แอล query หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะเรียกแล้วกัน ผมเรียกว่าเขียน query นะครับ ข้างล่างคือ result เนี่ย อย่างที่บอก result result คืออะไรก็คือผลลัพธ์ของหรือข้อมูลของ table นี้แหละครับ เนี่ยที่แสดงผลอยู่ในกรอบเนี่ยคล้ายๆ Excel อะแหละนะครับ ถ้ามองกันง่ายๆ ก็จะมี field ต่างๆมากมายอยู่ด้านล่าง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไร มันคืออะไรก็ไม่รู้บาง field นะครับ แต่บาง field เนี่ยที่พอจะเดาได้ก็คือมี Product ไอ ดี มี Name มี Product Number นะครับ นอกนั้นก็อ่า Color ก็เป็นสีนะครับ ก็อันอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันอ่า Modify Date ก็คือมีการแก้ไข Product นี้วันไหนอะไรประมาณนี้นะครับ Row จี ยู ไอ ดี คืออะไร จริงแล้วผมมองว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้บางคนออกแบบ Database ยังไงนะ ผมว่า Row จี ยู ไอ ดี เนี่ยมันก็น่าจะเท่ากับ Product ไอ ดี แหละ คือมันเป็น มันเป็น field ที่ เอ่อ บ่งบอกว่าแต่ละ row อ่ะ มันไม่ ไม่ซ้ำกันอ่ะ ไม่เหมือนกันอ่ะ มันคือ identity อะครับ อ่า อะไรประมาณนั้นแหละ ผมคิดว่ามันอาจจะไม่สำคัญก็ได้นะ ปกติผมไม่ก็ไม่ได้ใช้นะ ผมใช้แต่ Product ไอ ดี นะครับ บางคนก็อาจจะงงว่า แล้วมี Product Number แล้วมี Product ไอ ดี ไว้ทำไมนะครับ ก็ เอ่อ จะบอกยังไงดี เวลาที่เราทำงานเนี่ย เวลาที่เราเอาข้อมูลไปค้นหาเนี่ย เออ ถ้าเป็นตัวเลขอย่างเงี้ย ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย มันจะค้นหาเร็วกว่านะมาประมาณนั้นแหละครับ ถ้าเป็นตัวหนังสือเนี่ยมันจะค้นหาช้ากว่า เวลาที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ย เราควรจะใช้ Product ไอ ดี ที่มันเป็นตัวเลขนะครับ เพื่อการทำงานที่ smooth ที่เร็วกว่าที่อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าในมุมมองของลูกค้าของ User ที่เขาใช้งานเนี่ย เขาจะจำ Product Number ครับ ก็เหมือนเป็น part Product Code เป็น part สินค้าของเขาอ่ะเขาจะจำตัวนี้นะครับ แต่เวลาที่เราเขียนโปรแกรมเราใช้งานเนี่ย เราจะใช้อันนี้เป็นหลักครับผม งงไหม ผมพูดไปผมก็งงนะ แต่ <laughs> จะพยายามพูดให้ไม่งงแล้วกัน ครับ ก็อธิบายคร่าวๆก็คือทำไมต้องมีสองอัน ทำไม ทำไมไม่มีแค่อันนี้ แล้วก็ใช้งานอันนี้ไปเลย ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็น่าจะเข้าใจเองอะตอนนี้อาจจะงงๆว่าทำไมมันต้องมีสองอัน อ่า นะครับ ก็หรืออาจจะเป็นไปได้ที่มันจะซ้ำกัน แต่ก็ไม่น่านะ ไม่น่าซ้ำกัน ไม่น่าซ้ำกันหรอกครับ อ่า โอเค เดี๋ยวอธิบายในโอกาสหน้าแล้วกันครับ อันนี้ก็เป็นการออกแบบ Database แหละครับ ทั่วๆไป โอเค กลับมาด้านบน ด้านบนนะครับ นี่คือสคริปต์ที่ตัว Management Studio เนี่ย generate หรือสร้างขึ้นมาให้เรานะครับ อ่า เรามาดูกันก่อน select นะครับ Select ก็คือการ select ข้อมูลนั่นแหละ select จะมีการใส่ top พันด้วยอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ ถ้าสังเกตทันก็คือ select top พัน row คำว่า top พันเนี่ยคือเอาแค่ หนึ่งพัน row นะครับ หนึ่งพัน row นะ ที่ select ได้ คือครบพันเมื่อไหร่ตัดจบนะครับ แล้วทำไมต้อง หนึ่งพัน จริงๆแล้วมันเป็นเลขอะไรก็ได้ ไม่ต้องพันก็ได้ แต่ว่าบางทีแบบข้อมูลมันบาง table อาจจะมีเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ย เราเราไม่เราไม่ใส่ top ถ้าเรา select ปึ้งเงี้ย อือหือรอไปเถอะครับ กว่า result จะออกมาเนี่ย บางทีมันก็นาน บางทีมันก็แบบกินทรัพยากรเยอะ ก็เลยแบบ เอ้ย เอาแค่ปกติผมก็ select top top สิบ top หนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย ไปก็ได้แบบแค่จะดูว่า เอ้ย table นี้มันมีข้อมูลหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ลองดูแค่นี้ก็ได้ครับ ไม่ต้อง top พันอะไรเงี้ยคำว่า top ก็ top พันก็คือ top พัน top หนึ่ง top สองก็คือเอาเฉพาะ เอาแค่จำนวน row นั้นๆน่ะ เท่านั้นน่ะ เท่าพัน พอครบพันก็ตัดจบ ครบหนึ่งก็ตัดจบอะไรเงี้ย เนี่ย ได้หนึ่งอันก็เสร็จแล้ว อันนี้คือคำสั่ง top นะครับ งงไหม ผมพูดเองผมก็งงเองนะ แล้วก็ถัดจาก top นะครับ พวกนี้นะครับ ก็คือ ชื่อ field ครับ ชื่อ field ของ table นั้นๆ อ่า เนี่ย พวกเนี้ยชื่อ field สงสัยไหมว่าทำไมต้องมีไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเรียกว่าอะไรอะไอเนี้ย ไอเนี้ย ไอเนี้ย เรียกว่าอะไรไม่รู้ ผมเรียกว่าก้ามปู คนอื่นเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับทำไมต้องมีก้ามปูครอบด้วย ไม่มีได้ไหม ได้ครับ ได้ครับ ไม่มีก็ได้ แล้วทำไมต้องใช้ก้ามปูครอบ ใช้ก้ามปูครอบ เพราะว่า เออบางทีบางครั้งชื่อ field มันอาจจะมีเว้นวรรค มีเว้นวรรค มีเว้นวรรค อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใส่ก้ามปูมันจะ มันจะพังครับ query มันจะพัง เขาก็เลยต้องใส่ก้ามปูไว้เพื่อบอกว่าอันนี้มันคือคำคำเดียวกันนะ นี่เห็นไหม ผมใส่เว้นวรรคไปบอกว่าหาคอลัมน์ไม่เจอแล้ว หรือว่าบางทีคำสั่งที่เราใช้หรือชื่อ field ที่เราใช้อ่ะ มันเป็นคำเฉพาะ มันเป็นฟังก์ชันเฉพาะ มันไปมันไปโดนไปใช่กับฟังก์ชันเฉพาะของตัว เอส คิว แอล Server อย่างเช่นแบบ get date อะไรเงี้ย แบบเป็นตัวสีอื่นๆที่ไม่ใช่สีดำอ่ะ แต่ว่ามันคือชื่อ field เราอ่ะ แต่มันมองว่ามันคือฟังก์ชันนะเว้ย เราก็เอาก้ามปูครอบเพื่อไม่ให้มันเป็นสี เพื่อให้มันเป็นสีดำอ่ะ เออ อะไรประมาณนั้นแหละ แต่จริงๆแล้วปกติถ้าเขียนเองก็ ไม่ค่อยใส่ก้ามปูนะ เพราะว่าปกติแล้วจะตั้งชื่อตั้งชื่อ field อะไรตาม pattern มันอยู่แล้วอะก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่ก้ามปูครอบ อย่าง name นะ name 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 นะเออ name เนี่ย name เห็นไหม name มัน มันไม่ใช่ตัวดำอะ มันอาจจะไปเป็นโดนเป็นแบบฟังก์ชันอะไรที่เราเขียนขึ้นมาหรือฟังก์ชันอะไรของตัว เอส คิว แอล Server ก็ได้ เราก็เลย บ่งบอกมันว่าอันนี้มันคือชื่อ field นะ มันไม่ใช่ฟังก์ชันเว้ย มันคือชื่อเฉยๆอะไรเงี้ย ก็เลยใส่ก้ามปูครอบไปเพื่อ make sure อะไรประมาณนั้นแหละครับ เอออย่าให้พูดเยอะเลย พูดเยอะแล้วก็งงครับ ถัดมาก็ from select พวกเนี้ย จากไหน จากไหนนะครับ อ่ามาดูกัน มีจุดคั่น สอง จุดนะครับ อันแรกเนี่ย อันแรกนะครับคือชื่อ database ของเรา อันนี้นะครับ ชื่อ database ของเรา ถัดมานะครับ คือชื่อ database owner นะครับ หรือชื่อ schema นี่แหละ สักอย่างหนึ่งผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกัน อันกลางนี้น่าจะเป็นชื่อ schema นะ เพราะว่าอันนี้มันบอกว่า schema นะครับ เป็น schema แล้วก็ตามด้วยชื่อ table นะครับ อ่า แต่ว่าปกติแล้วอ่ะผมไม่ค่อยแบ่ง schema อะไรอย่างนี้หรอก ปกติจะเป็น ดี บี โอ ถ้าเราสร้าง table เองอะไรเงี้ย schema มันจะ default เป็น ดี บี โอ นะครับ เราไม่ค่อยตั้งแยก schema อะไรอย่างนี้หรอกครับ แต่นี้ตั้งแยกไว้ก็ดีนะ เป็น schema sales schema อะไรเงี้ย ก็ดีเหมือนกัน ก็แปลกดี เพราะว่าผมก็ไม่เคยดู database นี้มาก่อนหรอก ผมก็เพิ่งมาเรียนรู้ตอนจะสอนเนี่ยครับ ก็เลย เออ ก็ ก็ ก็แปลกดีนะเหมือนกันนะครับ โอเค ไปต่อ อ่ะ อันแรกก็คือ database ครับ อันกลางคือ schema ถัดไปคือชื่อ table ครับ ชื่อ table ก็คือเนี่ย production dot product นะครับ ถามว่าไม่มี schema ได้ไหม พังจ้า ไม่ได้จ้า อ่าฮะ database schema table มันก็จะเรียงกันอย่างนี้เลยจากบนลงล่าง จากจากนอกเข้าไปในนะครับ database schema schema table นะครับ ก็ dot กันไปเรื่อยๆ ก็จะเจอข้อมูลนะครับ ประมาณนี้เลย งงกันไหมเนี่ย ผมพูดเยอะผมก็งงนะ เพราะว่าปกติผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องกันแหละ แต่ก็อยากจะสอนอะครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวจะงงเข้าไปใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาสอนต่อครับผม ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ